สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้นะคะกะได้เวลาออกตามหาออเดอร์กันคือเก่าค่ะส้มตีกะสิขับรถไปไกลแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ ป๊าดพี่น้องตีขึ้นมาตี ปันเอยขับรถขึ้นมาเมื่อกี้ตีเห็นบาดเหลืองอาหาอยู่จ้ะ ป๊าดป๊าดพุ่นยาวไปพุ่นเลย ป๊าดพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดปูนาเต็มเลยค่ะ ป๊าดเก็บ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  วันนี้บ่ได้เอาอันนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะพี่น้องที่ หลายแห้งค่ะ ปานปลาหิมะเลยล่ะปลานี่ แต่ว่าตีสิพยายามอันนี้ ฝนมันตกค่ะพยายามปัดออกจากป่า ที่เอา สายตีหน้าอกมาอยู่แต่ว่าตีเพิ่งจะใส่เนาะ นะที่แรกว่าสิบ่ใส่จ้ะเพราะว่าฝนมันตก แต่ว่าเห็นเห็ดหลายก็ต้องใส่ค่ะ ว่ามันสิบ่มันสิมันสิซาไปอีกเนาะ ตีจะถอดถุงมือค่ะเพราะว่าถุงมือมันติดเนาะ เก็บให้เห็ดติดจ้ะ เก็บยากไปอีก ขอถอดถุงมือก่อนจ้ะ ไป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 พี่น้องเอ้ยก็จะเอามังไดก่อนค่ะอาเจจะเอาทาง โอ้ยมีทุกปลามีทุก มีทุกยำหญ้าเลย มองไปแบบเห็นแบบ ดอกงามพอดีเลยจ้ะ ตีอากาศมาสองใบ เราจะเอานี่ก่อนแล้วก็ขึ้นไป เทิงเนาะ เป็นไงไปจอดลงนาค่ะ เราไม่อยากขึ้นตรงนี้เพราะมันสูงแห้ง พี่น้องเอ้ย ปลาน้ำตีนะจ๊ะโอ้ยกล้องเป็นอีกแล้ว ฝนตกพี่น้องเขาบอกว่าตกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มาหอดปลาเดียวเดี๋ยวพัน หยุดน้อยหนึ่งจ้ะ ก็จะตกมาอีกเนาะ เฮ็ดได้น้ำหลาย มันก็จะเสียเร็วค่ะ ปัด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 พี่น้องตีว่าวคำเดียว หลายคักหลายแน่เลยค่ะ ปลาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ดีด้วยนี่ ปลาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าปะก้อยเลาสิขึ้นเขาบ่ค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นซุมตีสิเก็บเห็ดรวมจ้ะ แต่ถ้ามันมีมื้อนี้ก็เก็บไปนำ แต่ว่า ถ้าเกิดบ่ได้มื้ออื่นก็จะเก็บเห็ดรวมจ้ะ ป๊าดพี่น้องคือมาเหลืองคักเหลืองแหน่แท้ ยอดอีหลี ระเบิดระเบ้อ นี่ปลาแกะแล้วนี่ค่ะ ตั้งชื่อให้ปลาแล้วปลาแกะ เป็นตั้งชื่อเราจำกันสองคนผัวเมียได้ ปกติจำชื่อปลาแต่ละปลาบ่ได้ค่ะ สิตั้งกัน ยามบอกว่าเออไปปลาแกะกันจั่งซี้สิได้รู้เนาะ สิได้รู้พ่อใหญ่สิได้รู้ว่าเออ มาปลาแกะเด้อจั่งซี้ รู้ว่ามันอยู่ป่าใดเนาะ อือ ใจอยู่จ้ะ ดอกน้อยแต่ว่าเพิ่นอันนี้ล่ะ เพิ่นบ่แข็งจ้ะ เก็บนี่ติก็สิเอาลงไปไว้ข้างล่าง ป๊าดหลายคัก สิใช้พ่อใหญ่มาเก็บซอย แต่เราไปจอดรถข้างในพู้นจ้ะ สิโทรหากันก็บ่ได้เด้อค่ะป่านี้เพิ่นอั่นบ่มีสัญญาณจ้ะ ป่ามันลึกโพด อือ สิเอาอันนี้หลบพี่น้องก็บ่หลบเนาะ ป่านี้เห็ดหนังแกะก็เยอะมากจ้ะ ติมาทางนี้มาดูพี่น้องเนี่ยเหลืองไปหมดเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวติขอถ่ายรูปกันแป๊บนึง ที่ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่าเสียงเสือมันดังเนาะเพราะว่าฝนมันตกจ้ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อลม กำลังกับเปียก เปียกปอนด้วยเด้ แต่ติจะพยายามแบบว่า มือออกห่างๆ เสื้อจ้ะ เนี่ยค่ะตอนแรกๆเนาะพี่น้องเห็นเห็ดแบบล้อมแล้มล้อมแล้ม พอฝนตกมาบัดนี้เห็ดมันก็ออกหลาย แต่ก่อนเราเห็นแปลงสิก็กรีดกราด แต่กระดานเฮายังกรีดกราดเลยจ้ะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะป่าใหม่เฮาไปเห็นเฮาก็สิตื่นเต้นเนาะถ้าป่าเก่าเฮารู้มันมีเห็ดเฮาก็บ่ค่อยปานใดค่ะ ดีแล้วล่ะพี่น้องสิลุ้นไปแต่ละป่าเนาะ เห็ดเยอะเห็ดน้อยจ้ะ อือหือ ขามันเริ่มเสียแล้วเห็นบ่ ขามันดำจ้ะเราจะตัดขามันส่วนดำออก บอกพ่อใหญ่ว่ามันนี้มาซอยฉันเนี่ย ย้อนเฮียไม่นี่ มาจริงเหรอ <laughs> You see, gonna be surprised.
Here have plenty.
Yeah.
Here you have.
นู่น allow here ดูสิก็นี่
Okay.
<laughs> Yeah.
Here, I exactly here have jackpot.
แจ็คพอตได้กับปลาหิมะเลย อุ้ย แต่มันสั้นสั้นสั้น นี่มาซอยเก็บจ้ะ หลายคักเด้ เก็บคนเดียวไปบ่อันนี้ค่ะ พอหมดเนาะมันสาห้าสิได้ไปป่าอื่นจ้ะ ไปจุดอื่น ยิ่งฝนตกเสียยิ่งต้องตัดขาออกจากป่าจ้ะแต่บัดนั้นเละตุ่มเปะโอ้ยไปเมื่อยอยู่บ้านบัดนี้ ฝนมันตก เศษขยะมันก็จิทำความสะอาดยากจ้ะ บางดอกมันช้ำเกินไปก็จะบ่เอาด้วยจ้ะ ซ้ำงามเกินไป อืมดอกนี้ ช้ำเกินไปก็บ่เอาเนาะ ข้างหลังน้ำตก น้ำท่านไหลจ้ะ
Hey,
<laughs> Really?
good size of
Yeah. อืมมียา water อ่าหืม ซอฟตอกสวยนะยันเนาะ
Huh?
สวยๆนะ
Mm, very nice flower.
Yeah.
Can I do order?
จริง only this place enough for order เลย
Huh?
<laughs> Only this place have enough for order.
See flower?
Wow, very nice.
Yeah, have more
Yeah, I see everywhere.
Maybe keep flowers.
Okay.
Yeah, I go this way.
Huh?
I go this way.
I think you will find many places like that.
ว้าว งามงามจากดอกบักใหญ่นึง โอ้ย this this very perfect size. อือหือโอ้อันนี้คืองามแท้ยอด Very nice this place. Yeah, down they have little bit wet. Put up, okay. Very good size. โอ้อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะสุดยอดจ้ะป๊าดหลายคักเนาะสิขอถ่ายรูปแป๊บอืม Very good. Very good place.
จ้ะ เยอะป่ะ
Okay. When you walk here, here I walk from home.
อือฮึ
Yeah, just put inside here.
โอเคค่ะเดี๋ยวเป็นยังไงก็สิไป เอาไปไว้รถนะคะนอกจากจะขอจบคลิปในตรง นี้จ้ะ
So you walk this way.
เนี่ย
I come from.
คลิปนี้ไปแล้ว จ้ะสวัสดี
No need to walk up because I look up.
ค่ะ โอเค อย่า
When you cross for banana.
อืม บ๊ายบาย